พี่ชอบแคนนอนอะ
ฮะ
แคนนอนสีมันสด เอ้ยสีออกแดงนะพี่ว่า
ก็ปรับดิพี่
ไปไวใหญ่เลย
ค่อนแสบเลย
นี่ก้อนนี้โอ้โห
เวลาลงถ่ายกล้องนี้แล้วก็สั่นเป็นเจ้าเข้า
อย่างนั้นน่ะ
สั่นเป็นเจ้าเข้า สั่นเป็นเจ้าเข้า สั่นเป็นเจ้าเข้า
มันตั้ง
อ๋อมัน
ในค่าในค่า
แต่ว่าของ
picture
มัน
พารามิเตอร์ในเนี่ย
style
อยู่ที่จอหลังบ้านด้วยบางทีจอมันก็สีสันสวย
ประสบการณ์จริง ประสบการณ์จริง
น้ำเยอะเปล่าไม่รู้นะล่องเก่งอะ ถ้าน้ำเยอะสนุก
ยังไม่เคยล่องเลย
พี่ก็ไม่เคยว่ายน้ำก็ไม่เป็นนี่
เอา
ชูชีพอะไรเลย ล่อง
ต้องใส่สัก3ตัวพี่
โอ้โห
ไม่มันได้ลอยทันทีเวลาตกไง <laughs> ถ้าตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่ลอยทันที
มันจะหมุนลงไปก่อน เอาว่าพงมะพร้าวอะไรแบบ เฮ้ย
นี่พยายามอากาศได้สบายสบายนะ
อัด อะไรอีกแล้วนี่ โอ้ยอัดวิดีโอนะแบงค์
แบงค์มันจะถ่ายทำภาพยนตร์
แบงค์ยังไม่ถ่ายภาพยนตร์เลยนะ
นี่มันถ่ายวิดีโออีกแน่เลยอีแรง
แบงค์จะไปเรียนถ่ายทำ
สวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
แล้วได้กล้องหรือยังอะพี่นก
พี่น้อง สวัสดีครับ
นี่ไงกล้อง
แล้วเลนอะ
พี่ศักดิ์โทรมาบอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วไปกินได้แล้วรออยู่หน้าร้านช้างวะ
ทำไมอ่ะ
พี่ศักดิ์พนม
แล้วเลนนะครับพี่นก
ช้างฝากเรียนไหมฟัง
เนี่ย
อ๋อเหรอดูวันตา
อ๋อ
เซ ได้
โจ๊กอะไรคะ ไข่ไม่ไข่
ไข่จาก ชัดเจน
เก้า
กาแฟร้อนกาแฟ
เนสเหรอ
กาแฟเนส
นะเดี๋ยวไปสั่งก่อน
หน้าเลนเท่าไหร่อะพี่77
ให้ดูครับ 5D Mark II
ไม่ค่อยกันเลยนะรู้สึกว่า ให้คนสวยๆถ่าย
ขอแตะตรงนี้จริงดี
ไอ้ยาโอ้ยเจ๊ขึ้น3ตัวเลย
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จาง ใจน้องนางรักนานเลยจางจากจร
เรามีเด็ก
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนก็ได้พี่
ป่าดง
เอาเลย
โอ้ ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติครับพี่
ภาคหน่อยพี่ อร่อยยังไงอะไร
ซื้อมาจากสถานีบ้านยาง
กล่องสนนราคากล่องละ
กล่องละ10 บาท
10 บาทแล้วนั้นซื้อมากี่กล่อง
3 กล่องเอามาขายกล่องละ15
กินกี่คน
คนเดียว
คนเดียวได้กินไหมไม่ได้กิน
เฮ้ยเฮ้ยแค่ที่มือพี่
ข้าวเที่ยงยังได้อีก
นี่ครับมีกล่องหนึ่งซื้อมาแบ่งแต่ไม่ยอมกินเอง
นี่ไม่ได้อยู่มือพี่นะ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
พี่กินให้ดูนะโอเคครับ
แบกมาเมื่อช่วงนึงก็หยิบ มันไม่มีเซ็นเซอร์
เห็นไหมคะได้กินอร่อยอร่อยมากดูสิคะเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับ
พี่ต้องหลับตาด้วยเวลาตอนเอาเข้าปาก
มันรู้สึกถึงพลังของไก่ทอดด้วยความร้อนน้ำมันที่100 องศาพอดี
พี่เอาน้ำให้เธอพอดีป๋ากิน
หมักไก่นานประมาณ3 ชั่วโมง
ไม่นี่หมักกับสีแดงธรรมดานี่แหละ
ข้าวเหนียวเป็นไงบ้างพี่นอกจากไก่
อร่อยครับ
ทำหน้าด้วยทำหน้าด้วยทำหน้าด้วยนี่
กินหรือยังครับพี่ ลองดูโอ้โห
กรุบโอ้ กรอบนอกนุ่มใน
เป็นใครมาจากที่ไหนน่ะ